สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่านไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวยกับปู่พิมายนะครับ ที่เป็นได้ก็ตามไปฟังนำกันนะครับเข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิป เพื่อว่าจะให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกัน ที่เป็นในตามไปฟังพร้อมๆกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
อยากมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขพุ่มนะคะ เลขพุ่มของปู่พิมายนะคะงวดที่ผ่านมาปู่บอกว่าเข่าแบบนี้นะคะ ปู่จุดธูปขออยู่พุ่มนะคะ อยู่ภูมิวัดตะข้ออำเภอพิมายนะคะ เพิ่นให้358853นะคะสองสินนะคะสินแรกเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ไปเบิ้งสินที่สองนะคะสินที่สองเป็น J I J 2นะคะ เพิ่นว่าเป็น112นะคะ ผลสรุปว่าเลขออกข้างบน53นะคะ453ข้างล่างออก11นะคะ เข่าทั้งบนทั้งล่างนะคะงวดนี้ปู่บอกว่า ปู่ขอพุ่มอีกแล้วนะคะ ขอต้องงวดจะเป็นตัวใดไปฟังไปชมน้ำกันเลยค่ะ ปู่กราบนมัสการค่ะ
เอาเจริญพร เสีย
ปู่เป็นยังไงค่ะสำบายดีบ่
ขอเสียง ก็สบายอยู่ไปเรื่อยๆอยู่
หนูบ่ได้โทรหาปู่โดนแล้ว
มันเป็นปีแล้วบอก
<laughs> เป็นปีแล้วค่ะตั้งตอนหนาฝนจนปัจจุบันนี้
ถึงขวบพอดีเลยว่ะ
<laughs>
แม้ช่วงนึงไอ้หลานน้อยบอกเขาทั้งสามตัวสองเที่ยวนะ หลวงพ่อกับเปลี่ยนโทรศัพท์ไม่น้ำ
ค่ะ
เอาเบอร์มาเมียเขามันเมียเบอร์ผิดไม่โยมมันที่ตัวหนึ่งตัวไทยไหม
ค่ะ
เขาก็ไม่เห็นมา
งวดที่ผ่านมานี่เขาอยู่มันบ่ค่ะปู่
วังหันกา เอาไปถวาย น้ำลงน้ำแดงไอ้ไข่
ค่ะ
กุมารไข่
ค่ะ
ได้ออกจากนี่ไปไว้ร้านทางนี้น้ำกันเบิดดิ
ค่ะ
เอาไปไว้ ศีลไอ้พระแรกนั้น ได้358
เคล็ดลับการทำอาหารของเชฟคืออะไรครับ
358
358835เข้า
แล้วให้ญาติโยมบอกไปถวายแบบว่ามันอยู่ร้านภายในแล้วนะแต่ก่อนถวายเนี่ยห้องหลวงพ่อ
ค่ะ
วันนี้พาหลังให้เขาไปถวายอีกถวายทุกพาน่ะกุมารไข่น่ะไอ้ขนุน
ค่ะ ค่ะ
ตายพายนี่น่ะเอาไหมให้เขาปั้นให้น่ะ
ค่ะ
หมดหลังก็ได้112
112
ที่เอา ANA ลงให้เบิ้งนั่นแหละ
ค่ะสรุปว่างวดที่ผ่านมานี่เขาทั้งบนทั้งล่างมันบ่ค่ะปู่
เขาทั้งบนทั้งล่างเลย
อืม โอ้ย
โอ้ช่วงนั้นหลานน้อยบอก ตรงเป๊ะถึงถือต้น ไปซื้อของไอ้ยูโรตัสชีไม้ให้หลานมาสั่นที่โทรศัพท์ที่โยม
อัน หลานน้อยอายุส่ำใดค่ะปู่
ปีนี้เขาป.1แล้วเขาป.1ปีนี้
แล้วงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นบอกบ่หลานน้อย
บอกไอ้0ไอ้305
อ๋อ305วนไปได้หันกับมีถือกอยู่
มันก็ตรงกันครับไอ้หมายเลขโทรศัพท์หลวงพ่อเลยเนาะ
ค่ะ
เขาก็ตัดเหรียญกันไปแล้วค่อยก็ตัดเหรียญใน8 5 8หลาย
อืม
อันนี้ข้างบน ข้างล่างนี่ถือกับว่าทอได้หรอกก็คือ1221โยม
11บ่ค่อยมีคนมักบ่ค่ะ
หลวงพ่อก็ซื้อลอตเตอรี่ ไอ้853 835ยังหลายอย่างอยู่
ค่ะ
วันนี้ได้แล้วดิ
อ๋อ
โตไว้วันที่31ได้เลยนะ
อ๋อวันนี้ได้แล้วมันบ่ค่ะ
ถึงขนมถึงผลไม้ คนกับวันพระพอดีวันออกพรรษาของโยมเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ วันเข้าพรรษา
ก็เมื่อวันที่31ประมาณ9 โมงเนี่ยเขาไปจุด ก็ขอคือเก่านั่นละงอไปอยู่หันงอทีนี้บารมีแล้วว่าไอ้กุมารไข่น่ะ
ค่ะ
ไข่ก็พุ่มปูพุ่มยาน่ะ
ค่ะ
ได้ออกมาไอ้421
421
กุมารไข่
ค่ะ
วันนี้ เขาก็เอาให้ศาลปู่วิชัยศาลประจำ นี่ วัดเตาข้อนี่แหละ ได้379โยม
379
ให้ญาติโยมพิจารณาเบิ่ง ตัดเลนเนาะบ่ได้มากแบบไหน เขาตัดให้มันหลายตัวกว่านี้นี่
แม่นค่ะถ้าตัดจะมีเลขหลายโตว
ใคร FC ท่านใดเขาชอบให้เขาตัดเอาที่ตัดหน้าตัดหลัง หลวงพ่อเลี้ยง ทุกวันพระโดยโยม
ค่ะ
เอาขอให้ ส่งกำลังใจไปให้ FC กรุงเทพไปเด้อที่เอาพระจักรพรรดิมาถวายหาองค์กับหลวงปู่ดูอีกองค์นึงไงให้เขาได้ชมช่อง
ค่ะ
พระจักรพรรดิ ไว้ถึงศาลานั่นละ ขอเจริญพรหลายๆส่งข้าวไปน้ำแน่
จะมีโค้งสุดท้ายบ่ค่ะปู่
เดี๋ยวอีกวันพาหนึ่งโยมจะมีความฝันอย่างไรมั้ย โอแกล้งหรอก
ค่ะใกล้ๆจังจะมีโค้งสุดท้ายแม่นบ่ค่ะปู่
รอตะวันทาอีกก่อน หลวงพ่อไปบอกไปกล่าวอยู่หรอกอยากสร้างอยากแปลง
สรุปว่า
โอ้ยไม่ต่อโดนโยม
ค่ะสรุปว่าปู่ให้เป็น4421กับ379แม่นบ่ค่ะ
โดน 379ต้องมาเลยแหละมือวันที่31นั่นละ
ค่ะค่ะ
ไปเลขออกพอดีจะว่ากะ ยูทูบเลขออกวันที่ไหนของหันน่ะ
เลขออกวันที่31ค่ะ
ออกวันที่31เนาะกับมือ วันที่1ค่อยวันพระเนาะ
ค่ะวันที่1เป็นวันพระ
แม่น นั่นละ มีคนมาจุดให้อยู่ตัว
ค่ะ
ไอ้อย่างนี้พิจารณาเบิ้งเคยเข้าเคยออกเป็น เรื่องธรรมดา
ค่ะ
แต่ว่าเขามาสองงวดติดแล้ว
เข้าสองงวดติด
ว่างหันกาย ไอ้62แล้วเขาล่างนี้โยมหมดก้อนเพิ่นน่ะ
เข้าสองงวดติดแล้วร้านหน่อยบ่ทันได้บอกมันบ่ค่ะปู่งวดนี้
เดี๋ยวก็สิโทรไปยังมาแรงให้เขาไอ้กลับจากโรงเรียนกลับยังก่อน
ค่ะค่ะเดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะถามเลขร้านหน่อยนะเด้อค่ะปู่นนทิยาบ่รบ
ให้เขาอนุญาตรับ
ค่ะนนทิยาบ่รบกวนปู่แล้วค่ะกราบขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางตอนนี้ฝนมันตกเสียงสันไทยมันดังแห้ง ให้ FC โชคดีกันแนวทางของปู่นะคะค่ะขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
สาธุสาธุเป็นพร เจริญพรเจริญพรขอเจริญพร
พ่อแม่พี่น้อง FC กับสิริยินเหรอนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับปู่พิมายนะคะงวดวันที่16สิงหา2566นะคะเป็นเลขพุ่มของปู่นะคะ เพิ่นจะจุดธูปขอนะคะจุดธูปขอ วันที่ผ่านมานี่เขาทั้งบนทั้งล่างนะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะให้เบิ้งวันที่ผ่านมานี่เขาแบบใดนะคะ วันที่ผ่านมานี่เป็นแบบนี้นะคะ538 835นะคะ สองสินนะคะอันนี้สินแรกนะคะสำหรับสินที่สองเป็นแบบนี้นะคะ ก็สรุปว่าเข่าทั้งบนทั้งล่างนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ วันนี้เป็นแบบนี้เป็น379นะคะ379 กับ 421 นะคะ เข้ากับมาลุ้นนำกันว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ เป็นไห่ต้องงวดนะคะ มี 421 กับ 379 เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งนะคะ นนทิยาก็ขอจบคลิปแนวทางของปู่พิมายนะคะเลขภูมิไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คงสิได้ ฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยาได้สรุปเลขของ ปู่พิมายนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ ปู่พิมายเข้าบนล่าง งวดนี้ให้มาแล้วนะครับงวดวันที่ 16 สิงหาคม 66 นะครับ เพิ่นก็ให้เลขกุมารมา 421 กับเลข 379 นะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อกินแบ่งรัฐบาลนะครับสำหรับในท้ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงส่ำนี้ พบกันในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ